KKU Check in รายการที่จะทำให้คุณรู้จักมหาวิทยาลัยขอนแก่นมากยิ่งขึ้น กับวาระ 60 ปีมข.การสร้างสรรค์และพัฒนาเพื่อสังคม โดย KKURadio FM 103 MHz สวัสดีค่ะ พบกับ KKU Check in กับดิฉัน นางสาวมุตตาพร จันล่องคำ นักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทยค่ะ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นมหาวิทยาลัยที่ใส่ใจสวัสดิภาพของนักศึกษา มีทั้งสิ่งอำนวยความสะดวก สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และสถานที่ออกกำลังกายทั่วทั้งมหาวิทยาลัย หากเกิดอุบัติเหตุหรือบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา หลาย ๆ ท่านอาจจะนึกถึงแผนกอุบัติเหตุฉุกเฉินของโรงพยาบาลศรีนครินทร์ แต่ในกรณีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บรุนแรง หรือหากมีอาการเจ็บป่วยทั่วไป วันนี้ดิฉันมีสถานพยาบาลใกล้รั้วมข.มาแนะนำค่ะ ซึ่งนั่นก็คือ หน่วยปฐมภูมิของมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ หน่วยปฐมภูมิหรือศูนย์สุขภาพของเครือข่ายโรงพยาบาลศรีนครินทร์รอบรั้วมข.มีทั้งหมด 3 แห่งคือ 1. หน่วยบริการปฐมภูมินักศึกษา บริเวณหลังศูนย์อาหารคอมเพล็กซ์ ใกล้กับตลาดมอดินแดง เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในวันราชการ ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม 2. หน่วยบริการปฐมภูมิ 123 มข.หลังหอ 8 หลัง เปิดให้บริการจันทร์ถึงศุกร์ในวันราชการ ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม สำหรับการให้บริการในเวลา 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น จะเป็นการตรวจรักษาโรคโดยแพทย์ ได้แก่ การตรวจรักษาโรคทั่วไป ตรวจรักษาโรคเรื้อรัง ทำหัตถการ เช่น เย็บแผล ทำแผล เจาะเลือด ให้คำปรึกษาปัญหาวัยรุ่น ปัญหาสุขภาพจิต และขึ้นทะเบียนสิทธิประกันสุขภาพถ้วนหน้า หรือสิทธิบัตรทอง ส่วนในเวลา 4 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม จะเป็นการให้บริการตรวจและรักษาโรคทั่วไปค่ะ 3. หน่วยบริการปฐมภูมิสามเหลี่ยม หลังโรงพยาบาลกรุงเทพ เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงศุกร์ เว้นวันหยุดราชการ เวลา 8 โมงเช้าถึงเที่ยง ให้บริการตรวจรักษาโดยแพทย์ เวลาบ่ายโมงตรงถึง 4 โมงเย็น ให้บริการเยี่ยมบ้านในชุมชน และเวลา 4 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม ให้บริการในหน่วยบริการ และตรวจรักษาโรคโดยแพทย์ค่ะ ในการใช้บริการให้นำบัตรประจำตัวประชาชนยื่นกับเจ้าหน้าที่ แต่หากเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยขอนแก่น สามารถใช้บัตรนักศึกษาได้ค่ะ หากเจ็บป่วยฉุกเฉิน หรือเจ็บป่วยหลังเวลา 2 ทุ่ม ให้รับบริการที่แผนกอุบัติเหตุฉุกเฉิน โรงพยาบาลศรีนครินทร์ และหากต้องการรับการรักษาด้านทันตกรรม ให้ไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลทันตกรรม คณะทันตแพทยศาสตร์ ในเวลา 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่เบอร์ของหน่วยปฐมภูมิทั้ง 3 แห่ง หน่วยบริการปฐมภูมินักศึกษาหลังศูนย์อาหารคอมเพล็กซ์ โทร 043 203 454 หน่วยบริการปฐมภูมิ 123 มข.หอ 8 หลัง โทร 043 203 455 หน่วยบริการปฐมภูมิสามเหลี่ยม หลังโรงพยาบาลกรุงเทพ โทร 043 242 101